สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บันมีคะน้าปูเล่มาโชว์เด้อจ้า หลังจากเบิ่งคะน้าแล้วเนาะจ้า แม่บันก็สิให้เบิ่งคะน้าแล้วแม่บันสิพาไปเบิ่งผ้าเนาะค่ะ ผ้าที่ตากไว้ อันนี้ชมคะน้าไปก่อนนะคะ งามบ่คะ ปลูกไว้ถ้ากิน ใส่ต้มมาม่านะจ๊ะ แต่ละต้นเขาก็สิมีหลายกิ่งหลายง่า มาไปเบิ่งผ้าจ้ะ ผ้าซักตากไว้สองมื้อแล้วจ้ะ บ่ยอมแห้ง มาเบิ่งพี่น้อง บ่ยอมแห้ง ผ้าก็เหม็น แต่ว่าแม่บันมีวิธีนะจ้ะ สิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดนะจ้ะ ผ้าที่เหม็นๆ เฮาเนี่ย มันสิเซาเหม็นบ่ ไปเบิ่งกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้แม่บันสิพามารีดผ้าจ้ะ แก้ปัญหากลิ่นเหม็นของผ้าเนาะจ้ะ ตากผ้าสองมื้อแล้ว มันบ่แห้งจ้ะ ก็เลยต้องรีดเอา มาทำวิธี ใช้วิธีรีดนะจ้ะ รีดเอามันจั่งสิบ่เหม็น บ่จั่งซั้นมันก็สิเหม็นนะจ้ะ เสื้อนักเรียน บ่ว่าเสื้ออิหยังคือกันเด้อจ้ะ เราเอามารีด รีดจ้ะพี่น้อง รีดจนกว่ามันสิแห้งเด้อจ้ะ รีดจนกว่ามันสิแห้ง มันจั่งสิเซาเหม็นเนาะจ้ะ ตากผ้าไว้สองมื้อแล้ว บ่ยอมแห้ง ใส่น้ำยาปานใดก็ยังเหม็นคือเก่าจ้ะ ปั่นหมาดปานใดก็บ่แห้งจ้ะ เพราะว่าฝนมันตกสองสามมื้อติดกัน มันก็เลยเฮ็ดให้ผ้าของเราเนี่ยเหม็น บ่เหม็นจ้ะ แต่ถ้าเฮารีดบ่แห้งนะจ้ะ แม่นเฮารีดได้มันก็สิเหม็นจ้ะ เฮาต้องรีดให้แห้ง ถ้าเป็นแบบคอนี่มันสิเป็นสองชั้นนะจ้ะ ผ้ามันสิเป็นสองชั้น เฮาต้องเอาให้แห้งจ้ะ พอแห้งแล้วมันก็สิบ่เหม็น รีด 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 รีดจนกว่าเขาสิแห้งเนาะจ้า เพราะว่าหม่องคอหม่องปกมันนี่มันสิมีสองชั้น มันก็สินานแห้ง เฮาเอาให้แห้งเด้อจ้า มันจั่งสิบ่เหม็น จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่เหม็นเด้อจ้ะ หอม หอมของน้ำยาพร้อม ถ้าเราบ่รีดนี่มันสิเหม็น มันก็ยังสิเหม็นกลิ่นของน้ำยา เหม็นกลิ่นของ กลิ่นอับของฝน ฝนมันตก ฝนตกแล้วมันก็เฮ็ดให้ผ้าของเราเหม็นนะคะ ถ้าเรารีดแล้วมันก็สิบ่เหม็น กลิ่นน้ำยาก็สิยังอยู่คือเก่าจ้ะ เคล็ดลับดีเด้อจ้า เอามาบอกกันเนาะจ้าเนาะ บางคนฮู้แล้วก็แล้วไปเนาะค่ะ คนบ่ทันฮู้ก็ฮู้ใหม่ได้จ้ะ บ่เป็นหยัง แก้ปัญหาผ้าเหม็นจ้า ผ้าเหม็นๆ บ่ต้องห่วงเลยจ้า บัดนี้ แม่บรรบ่ย้านแล้วจ้ะ ตกสองมื้อสามมื้อแล้วจ้ะ ตากได้ปานใดก็ ปั่นปานใดก็ยังเหม็นอยู่ นี่ แก้ปัญหาได้แล้วจ้ะ บ่มีเหม็นเลยจ้ะ หอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มพร้อม ทีแรกมันสิเหม็นแล้วจ้ะ เหม็นมาก คอเสื้อกะ ของจั่งซี้มันสิเป็นสองชั้น เราต้องเอาให้แห้งนะจ๊ะ บางคนก็สิบอกว่า รีดแล้วก็ยังเหม็น นั่นหมายถึงคุณรีดบ่แห้งจ้ะ ต้องรีดให้แห้ง มันจั่งสิบ่เหม็นจ้ะ แม่บรรก็มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกนะจ๊ะ มาฝากพี่ฝากน้องนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ แม่บรรก็ลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ